ลังเอโน่อนอ Hello, สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องาวเราเฮาแล้วแกเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยคือเก่าเด้อนี่เฮาก็มาอยู่กับสองโซล่าคือเก่าพี่น้องมันนี่ก็มาแบบแปลกๆเนีหน่อยหนึ่งเสียงแหบเสียงหอนพี่นอ้นองน้นองแรมบกกสบายเล้วพี่น้องเมื่อวานนี้ก็าวได้อัพคลิปลงเนาะพี่น้องนี่ก็เลย มาทักทิพบรรยากาศฝนตกอยู่บ้านหนองหลาพี่น้องมาพร้อมกับผู้ง่วปู้กวยกินยาพี่น้องกำลังกินยาอ่อนๆอยู่นะเดินบ้านหนองละาเลยฝนกระตกขนาดโตตกแห้งขนาดเลยพี่น้องบรรยากาศก็ว่าโคตรดีเลยเนาะเพราะว่าซ่วงนี้ทีอาประเทศลาวเฮาค่อนข้างฝนชิตกเนาะพี่น้องเป็นจังไดเนาะทางบ้านพี่น้องเอฟซีฝนตกบนนาอหรือว่าจังไดแต่ว่ายุบ้านหนองหานี่ฝนตกขนาดเลยได้เี่ง้อกวยกามา หากินยาอ่อนๆอยู่แถวนาะบ้าน้องหลาเลยพี่น้อง้องหลาก็เลยเห็นมันงามเนี่ยพี่น้อง้องหลาก็เลยสนาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเอฟซีมาเบ่งน้ำัาพี่น้องมันโทษคักเลยเพราะว่าขั้วชุ่มนี้ปกติมันสิบมาหอดนาะเฮือนนะั่นะนะพี่น้องว่ามือวันี้มันนาเชเม็ดฝนตกหนักหลายก็เลยมากินยาแถวนาะเฮือน้องหลาพี่น้องกับปรามาณดุสีหาตัวนี่แหละ้องหลาก็พ่อสบายนาะอพี่น้องะไปห้าโมงมา ไปหาหม,ม,ม,มอมาค่ะว่าเป็นไข่เนาะไข่เดือดออกคือว่าไข่แหละพี่น้องเป็นไอแน่แอาก็ไข่ไอน้องบ๊อสบายหนักเลยกัไปซื้อยามาพี่น้องไปตรวจอยู่โรงพยาบาลเขาก็วางยามาให้แล้วก็ซื้อยามาพี่น้องแต่ว่าที่จริงแล้วเขาหายนอนโรงพยาบาลเด้อแต่ว่าน้องลาวพนทวนเนาะเพราะว่าบ่มีไขไขเผาเอียังนะพี่น้องแม่ก็บ่สบายแล้วก็น้องสาวก็ไปอยู่ร้านกะ มีรัยพึงเราก็เลยมานอนอยู่เหือนนอะพี่นนองบ่ได้นอนในโรงพยาบาลเขามาสบายพี่นนองนี่ก็คือวันนึ้อันในตอนนอนะลมาแต่โรงพยาบาลแล้วผรู้สึกว่าวินหัวพี่นนองก็เลยมานอนโมอยู่บอนนอนใอนในย,ยู่เตียงนี่แหละพี่นอนองพอยสบายปานในสว่างนี่ก็ได้ขินห้องนอนเป็นไข่ตั้งแต่มือเ,าข,อเขาบนเขาเขาดับดินผละตื่นขึ้นมายายเขาพี่นนองหลังจากนั้นก็ฟันบอดีเนาะ ฟันเขาบีบคอตัวเองแล้วเขาซุกตัวเองต,องตกลงน้ำหนกเกือบตายเลยในมือนั้นคืนนั้นฟันนะคืนเขาบุญเขาเขาประดับดินมาเมืออืน่นเส้าก็บ่ได้ไปใช้บาสเลยพี่น้องโงละกันนอกคาที่เลยเป็นไข้เมื่อือพี่น้องไข้หนาวสั่นเลยหนาวหนาว,นาวเป็นไข้มารีไปตรวจอยู่โรงพยววาบาลในพักพอในลายปาะสิเป็นไข้เลือดออกนะพี่น้องเลือดก็ออกแต่แต่แคแต่ปากเสียนะพี่น้อง,องเขาเขาเลยว,วางยายกิน เ <c oughs> มื่อเาน้องหลักก็ไปซื้อยาจนมือบาดแสนหนึ่งคุณด้ยพี่น้องนี่อันนี้น้นองหลักก็มาเล่นมาโยกกลับมาก่อนพี่น้องก่อนนี้พอมีพายอยู่เพื่อนน้องเขาก็อยู่นี่กลับมานี่แหละมันแบบออกแสบเหาหลายมาก็มีไายโตเลยพี่น้องนี่มันยยกเก่งๆมาตอนนี้กับพี่น้องบรรยากาศตอนค่ำน้องหลัสึกว่าจะกินไก่ เลยชวนอีเมค่ะไกอีกแล้วนางเชื่อว่าเขาสบายนะพี่น้องรู้สึกว่าอยากกินอันเดียวกินแซ่บๆทบพันนะก็เลยมาขาไก่น้อยอีกพี่น้องมาแกงไก่ใส่มกักแตงพี่น้องแบบน้องหลายอยากกินแบบบานๆนะพี่น้องนี่น้องหลายกำลังเฮ็ดกินเองมินีนเพราะว่าเมก็บ่ะสบายนะพี่น้องน้องหลายมานั่งเฮ็ดกินเองเพราะว่า,ววารู้สึกว่าบอดพอได้ไข่เนาะตอนนี้ก็แบบไขล่ลดลงเนอแล้วมีแต่วินหัว ทั้งหลายก็เลยมาเห็ดกินเนาะพี่น้องไปซื้อวาอยากอยากกินแกงไก่ก็เลยไห้แม่ไปจับไก่น้อยมาขานี่แกะชิมาแกงไก่อันนี้แหละมาแกงใส่มักแตงข,งข้าวไปแตงกับประมาณนนอย่างหนึ่งพี่น้องพอาะวันนี้กระตักเราไปซื้อมากินข,านนขาน้าวเยื่อข้าวหนำเนาะทั้งหลายก็เลยเพิ่มเติมเนาะก็เลยเพิ่มมาเห็ดเป็นหน่วยเลยครับเอิดกะเห็ดบลาย นี่ก็เลยมาเฮ็ดลายเลยพี่น้องเพราะว่า,ออาพวกเอือยพวไอาย่า่ิมากินข้าวน้ำอยู่เฮือนเขาเนาะขาเขากระบอสบายเม่กระบอสบายนะพเพิ่นก็เลยมาซิมาอยู่น้ำกินข้าวน้ำพอได้อุ่นนะนะพี่น้องงเราก็เลยเพิ่มอีกจ้า <c oughs> นี่ตอนนี้ก็ค่อนข้างนาง้ำข้าวกระฟดแต่เน,นาะน้ำไก่ที่เขาต้มไก่นะ่ะโคดสุกแร้วไก่นะ่ะก็มาใสา่มักแตงลงไปเลย ายเลยจ้าพี่นงน้องหล่อคนข้างบํอสบายเดยพี่นองเด้อขอโทษขอภัยนํานําเสียงค่อนข้างมันบอดังปัญญายทวัสด์นะกะขอแหบในหน่วยหนึง่งพี่น้องเสียงกะบอกค่อยดังกะพยาัยามฝั่งเอาเด้อพี่นงพออ่านองหล่ากะพยาญามหว่าวกันสู้ชีวิตแหงจ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้บอได้อัพคีปลงพี่นงวันนี้ก็เลยตั้งใจสมาอัพคิปสู้พี่นองเบิ่งนําำกันเนาะเพราะวําบอบสบายเขาก็ต้องสู้สวนวัสดนเขาก็รู้สึกว่าิ่มใครในหน่วยหนึง่ง ก็มีแหงมีเหือไะไรอัพคลิปแล้วจ้ะถ้ามือใดนักค่ะหไดอัพคลิปลงพี่น้องมือใดค่อนข้างม,ม,มันเบากะกะอัพคลิปให้พี่น้องเบิง์นน้พี่น้องนี่ค่ะกำลังดังไฟจุดๆเุดจ้าด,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 ดังไฟใส่ฝืนคือกเก่าแบบธรรมชาติเลยจ้าพี่น้องนี้ก็แกงไก่ใส่หม้อหน่อยเนาะพอะพทำอิดก,ก็คิดว่าสิลียนหม้อใหญ่ก็ขี้คานเปลี่ยนนะพี่น้องเปลี่ยนไปเป็นมาก็เลยว่าสิแกงใส่หม้อหน่อยนี่แหละเพราะว่าผัก้อยกะิมาเห็ดกินอยู่นี่อีกเติมคน,นว่าซิมาเห็ดอ่า ขเปียกขาหมูพี่น้องนี่นะักกิดของเรากงไก่สุกเลยจ้าฟดดอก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 แล้วนี่แกงไก่มาหนีก็คดแซ่บเลยนี่นี่ทุกคนเป็นจังไดหน้าตา่อนน้องลรารู้สึกว่าอยากกินแหงแหงพี่น้องกินแกงไก่เราก็เลยชวนอีเมริาไก่จริงแล้วน้องเราจะกินตับไก่พี่น้องอมา สรุปเบาๆสบายด้วยว่าเป็นยังกันพีเนาะอยากกินแต่แนวดีๆกินแกงไก่พี่น้องกินแบบสดฮอน์ฮอร์นะเสียนะพี่น้องเอ้ยได้สดแลเราคงสุกก็มีแหงนี่ไก่สุกแล้วจ้าได้หฮากระปงเลยบัดทนิโน่เอากระซิบมาเฮ็ดแกงอื่นต่อพอพอเลเอากราซิบมาเฮ็ดข้าวเปียกเฮ็ดคาเปียกขาหมูนี่ถ่ายมุมสูงให้เบิ่งอีก หน้าตาบ้นบานๆแต่ว่าโคตรแซ่บไปได้พี่น้องเอ้ยวันนี้ข,าขาา้าวกะซุกแล้วจ้า,า,าจมาทีนี้ข้าวกะเส้นเผ็ดอันเอื่นตนี่โคตรแรงข้าวกะใส่อิยกหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่มาเข็ดเก็เป็นนัวตอนนั้นพี่น้องแล้วงเราเลนมูนีนะว่ม,มีอย่างายแต่มันการนาตากะดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเอฟซี <c oughs> น่าจะรู้สึกแบบเบื่บอๆในมูนีฟังคิดลงลาค่อนข้างแบบบสบายนะพี่น้องเ่าอากาศสีแบบซาซาเนี่ยหน่อยนึง เจ็บคอแห้งพี่นงแล้วก็เจ็บหัวนำพี่นงบางทีก็เป็นไข่นะไข่หนาวมือนั้นโอ้ยไขย้แทะไข่า,ขา,าพี่นงจนแบบหนาวสันขนาดตุ้มประหมจะก็ได้พื้นยังโบอันนี้พี่นงกินยาลงไปมันนีกันมืออื่นว่าไปซื้อน้ำมักพ่าแล้วก็น้้ำหัวเสือมากินอีกพี่น้องมาเติมนี่ข้าวขาวซุกเป็นที่รับร้อยข้าก็มาเห็ดโตเขาพวกพีเนะอันนี้ก็คือเอื้อเป็นเห็ดได้เป็น้ององานเห็ดโต้องลานนาง่ายคลิป นางค้างไฟงนี่แหละนี่ค่ะดังไฟแห้งเหมาะสมกับบรร,รยากาศาพี่น้องเพราะว่าสวงนีบ,บร,รรยากาศฝนตกเนาะดังไฟจังสีหากระไดนางคิงไฟนำนะจะมีแห้งพี่น้องมันอุ่นดีนี่เพิ่นมาต้มข้าเปียกข้าเปียกขาหมูพี่น้องนะเพิ่นได้มาน้ำข้าเจ้าข้าเจาให้เพิ่นทานาำเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดสู่เฮือ,อนน้องลากินน้ำเนานะก็กินน้ำหลายคนนี่แหละเพิ่นไดเฮ็ดหม้ะใหญ่เลยพี่น้องเพราะว่าจะกินหลายคนมันนี่นะ พอวันีวกิน,นองหลากระซุกไปเทียบลอยตอนนี้ฝนยังตกเลยพี่น้องตกแหงขนาดเลยที่บ้าน,นองหลากตกมาประมาณอยสองอาทิตย์แล้วแต่ว่าเข้ากว,ว่ายานมานําทวมเนาะเพราะว่ามันตกแหงปกติแหละโปกตกยังสีน้ำทวมแน่นอนพี่น้องจะได้ที่เทยู่ไก,ก,ก่น้ำไกลในกันละมัดระวังัตกันเด้อพี่น้องเอยบ่าว่าจะเป็นเอฟซีทางลาวฮาวและเอฟซีทางทางไทยและวเอฟซีเบิร์ดส,สุขุสุขคนเลยเนาะที่ขามารับสมนี้ อันนี้น้องลายก็มายกมาอีกแล้วเพิ่นอยากนอนเนาะซ่านเพิ่นอยากหายในนี้แบบเพิ่นอยากนอนนะนะน้องลายก็มาโยกมันมันซือแหลดนะมันเป็นแต่โยกอยไ่ในี่อ่าโอเควันนี้ล้างไม้ล้างมือกันแล้วกะมาแต่งผักข้าวกินน้ากันเราพี่น้องมันนี้ก็สิเอาบรรยากาศตอนกินข้าวไม่ย่อมไม่ยแยมเนี่ยเราพี่น้องก็เลยเอาบรรยากาศแบบเบิดทุกคนเนาะนี่เฮากะเพราะว่าน้องลาบอ๊อบพอม ให้ FC เหนหนอฟซีเฮนนาเอาซะพอๆห้ FC เอฟซีเฮนนาตอนกินขา้าวอาสันระว่าน้ำพี่น้องอาบพี่น้องมาัน้ำลายน้องลายกำลังต้มน้ำหอนหอนกำลังเสื้อุนน่นอ่ะเสื้อาบน้ำอุ่นเนาะพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะโอเคก็เลยจ้าพี่น้องถ้าคลิปวันนี้น้องละก็จะขอจบคลิปซสำนี้เด้อเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยไพ่เด็กข่าวรับชมนคือน้องละมนันเองก็ฝากเป็นกำลังใจน้องละก่อนเด้อขอตัวสำนี้จ้าบ๊ายบาย